ยังไงยาย
เสาวรสจ้า
เสาวรส โอ้หน่วย หน่วยสีนี่เนาะ
ม่วง
สีม่วง สับปะรดสีม่วงครับ อันปาดที่ปาด
สีม่วง
ปาดเอาน้ำปลาเอา พริกผงใส่ที่ พริกผงผงชูรส <laughs> ผงนัวเออ
แป้งนัว
เออแป้งนัวใส่
น้ำปลาพริกใส่
คน เออ
แล้วก็น้ำปลาร้าหยอดจักนิด ค้นแล้วก็ซ่อนซดว่าน้ำลายแตก
น้ำปลาร้า
<laughs>
น้ำปลาร้าจากน้อยครับ
น้ำลายแตกจ้า
อยากให้นัว
นี่สองสายพันธุ์จ้า
แล้วก็ ซ่อนสด ว้าบ อันนี้
อันนี้ลูกสีเหลือง
สีเหลือง เออมี
หวานอมเปรี้ยว
คนละพันเนาะ
แต่ว่าอันนี้บ่เปรี้ยวหลายนะ
ตีใกล้ๆเลยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อันนี้บ่เปรี้ยวหลายจ้าอันนี้อันนี้เปรี้ยวแน่นิดนึง
อืม โอ้สมมุติมักเปรี้ยวเนาะ เอานี่ อันนี้เสาวรส อันนี้
ของยายเทา
บ่ได้รักดิ
<laughs> มันร่วง
บ่ได้รักครับ
มันร่วง มันลนจ้ามันลน
ไปแล้วยอดหนึ่ง
ไม่ได้รักจ้ามันลนลงดินเลยเจ็บเอาจ้า
อันนี้ ภาษา ภาษากลางเรียกว่าอย่างน้อครับภาษากลาง
บ้านเขาเรียกผักรด
<laughs> ใบก็ได้ บ้านเฮาเรียกผักรดครับ ผักรดหรือผักขี้นาก เบิ่งยอดกะลาอ่อนๆครับ
ทำนี่ก็กินได้จ้านี่
เห็น
กินได้
เห็นเพื่อนเอาลวกก็ดีเนาะ
ลวกกินจังบ่แห้ง
ลวกกินก็ได้ครับเนี่ยผู้ใดแบบมักกิน นั่นคันคันกินแบบนี้ที่กินแห้งครับ คันมักแบบกินอ่อนๆจากน้อยเอาเอาลวก หรือเอาหนึ่งนะครับ โอ้กินดีอีกครับดีขึ้นอีก
กินกับลาบปลา
เนาะ
กับลาบเนื้อ ป่นปลาทูก็แซ่บ
แต่ก่อน อยู่บ้านทั้งบ้านพ่อเนาะ ทั้งกว่า บ้านบุงบ้านริมพรม ขึ้นต้นบกม่วงครับโอ้ยขึ้นไปกว่า ปล่อยขึ้นไป ยอดเต็มแบบเดออกมา ย้ำอยากกินก็ขึ้น อันเด็ดเอาปาดเอาแต่ก่อนต้นโอ้เขียบอกไงครับ ที่เรียกเพิ่นออกมาแต่ภูคนนี้เนาะเพิ่นไปภูไปอย่างเอามาปลูก มาปลูกไว้ ผักพื้นบ้านครับบ่ต้อง ฉีดว่านฉีดยาครับเนี่ย บ่มีแมลงบ่มีโรคมีอย่างเลยครับ บ่ต้องรักษายากครับปลูกไว้ ก็ได้กินครับ ใส่ถุงไว้ก่อนครับที่เหี่ยว นี่เอานี่ไปกินซะแล้วครับ บางคนชวนขวดใส่ขวดใส่จาน ตั้งหลายเนาะ
บ่แซ่บ
เอาอย่างใส่ เครื่องปรุงใส่โซดเอาโซดเอา หลายโพดเนาะ
บ่แซ่บคือเอามีดปาด
ใส่นี่เลย
สดคาเปลือกมันเลย <laughs> สดคาเปลือกเลยถ้าเราใส่ถ้วยใส่ซ้ำมันบ่แซ่บ
บ๊ายบาย
เราจังค่อยบ่ได้ล้างถ้วยล้างซ้ำเขากินค้านี่เลย
คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า